สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก็จะกลับมาโดยที่คลิปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ unbox ของที่ซื้อมาจาก SHEIN นะคะ อันนี้ ในถุงนี้ไม่เกิน 200 บาทนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือ 200 บาทถ้วนไม่ค่าส่งฟรีนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าในถุงนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็มากันที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นแรกอันนี้จะไม่เหมือนใครนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อผ้าแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นอ c เซสซอรี่หมดเลย อันนี้ก็ ถุงนี้ราคา 100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น เดรสนะคะ ซึ่ง สั่งมาก็ยังไม่ได้ใส่ ก็ อันนี้นะคะจะเป็นเดรสประมาณนี้ อ้าวผิดด้าน นี่นะคะจะเป็นเดรสสายเดี่ยวแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ไซส์ L นะคะ ดาจะแนบรูปเอาไว้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าเป็นประมาณไหน นี่นะคะ ก็ผ้าเนี่ยเป็นผ้าที่แบบมันเหมือนผ้าหนังไก่อะทุกคน คือผ้ามันยืดได้นะคะ อันนี้ก็คือเลยสั่งไซส์ L มานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสั่งใหญ่กว่านี้เดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้นะคะ เพราะอันนี้มันมีความยืดอยู่ แล้วก็สายเดี่ยวตรงนี้ก็มีความยืดอยู่นิดนึงนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเดรสสายเดี่ยวราคา 100 บาทนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นสร้อยคอเดี๋ยวจะแกะให้ดู ก็คือต้องบอกเพื่อนๆว่าของเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะคะ ก็ สั่งไปเมื่อวันที่30 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็ได้วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 สิงหานะคะ เผื่อคลิปลงช้านะทุกคน เอ้ย วันนี้เป็นวันที่ 4 สิงหา ก็อันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสร้อยคอ ก็อันนี้จะอยู่ที่ ราคา 30 บาทนะคะ อันนี้ราคาจะอยู่ที่ 30 บาทนะคะ ก็ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็ มันคือ น่าจะเป็นสร้อยคอนะคะ เพราะจำไม่ได้ว่าสั่งอะไรไปกี่อย่าง แต่ส่วนมากจะเป็นเครื่องประดับหมดเลย อันนี้เดี๋ยวนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้แต่นี้มันพันน่ะทุกคน ขออนุญาตแกะแป๊บนึง อ่ะ แกะได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะมีเส้นสั้นกับเส้นยาวนะคะ แต่มันอยู่ในเส้นเดียวกัน พอใส่มันก็จะเหมือน choker เส้นหนึ่ง แล้วก็จะเป็นสร้อยคอเส้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ ราคาจะอยู่ที่10 บาทนะคะทุกคน ก็คือของทุกอย่างเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือเขาส่งมาถึงเนี่ยขนส่งของเคอรี่เขาจะเอามาส่งให้นะคะ มาที่ชิ้นต่อมานะคะ นั่นก็คืออันนี้จะเป็นสร้อยข้อเท้านะคะ ก็เดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันเป็นประมาณไหน มันพันอีกแล้วว่าทุกคน นี่ขน้ำยังไม่ได้อาบเลยแล้วมาแกะเนี่ย อ่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว อันนี้ราคาจะอยู่ที่เส้นละ10 บาทนะคะทุกคน ทุกอย่างอันนี้ก็คือราคาไม่เกิน100เลย นี่10 บาท มาเหลืออยู่ที่2ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็ จะเป็น อันนี้นะคะ ก็ อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกำไลข้อมือนะคะ ซึ่งตั้งแต่เกิดมาไม่เคยใส่กำไลข้อมือนะคะ ก็คือลองสั่งมาใส่ดูนะคะ เผื่อชอบใส่นะคะ ก็ อันนี้นะคะ แกะมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ น่ารักมากทุกคน คือมันมีตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งอันนี้ด้วย อันนี้จะเป็นสี rose gold หรือสีทองไม่แน่ใจ น่าจะเป็นสี rose gold นะคะ อันนี้ราคาก็จะอยู่ที่ ราคาก็จะอยู่ที่30 บาทนะคะ ทุกคนกำไลอันนี้คือ30 บาท เดี๋ยวจะให้ดู detail ของกำไลอันนี้ นี่มันจะมีเลขโรมันอยู่ขอบๆนะคะ detail มันจะมีเลขโรมัน เนี่ยกล้องไม่ค่อยโฟกัสก็คือเพื่อนๆจะไม่ค่อยเห็นกันนะคะ แล้วก็จะมี detail ตรงนี้ detail ก็จะเป็นเลข 3 4 3 4 หรือ 3 อะไรไม่รู้อ่ะ ก็คือชีวิตนี้อ่านเลขโรมันไม่ออกนะคะ เวลาใส่มันแกะยังไงอ่ะ คือแกะใส่ไม่เป็นนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ยมันมีตรงเนี้ย มันมีตะขออยู่ตรงเนี้ย แต่ว่ามันแกะยังไงอ่ะ แกะได้แล้ว พอแกะแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันเป็นตะขอตรงเนี้ย มันมีตะขอแล้วพอเราใส่ใช่ไหม แล้วก็ กดมันลงไป เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือใส่แล้ว ก็มาที่ชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะคะ นั่นก็คือ อันนี้จะมาเป็นวงและอันนี้ไม่ใช่เส้นๆนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น แหวนนั่นเองนะคะ อันนี้ทั้งหมด ในถุงนี้มันจะมีทั้งหมด13 ชิ้นนะคะ อันนี้ราคาจะอยู่ที่ 20 บาทเท่านั้นเองนะทุกคน ได้ถึง 13 วง แต่ราคาอยู่ที่20 บาท <laughs> ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู อ่ะ เรามาดูที่ดีเทลคล้ายๆกันก่อนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด อันนี้ วงที่1 เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเลย detail ที่คล้ายๆกันก็จะมีทั้งหมด 8 วงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะใส่ให้ดูบน เดี๋ยวจะใส่ให้ดูบนนิ้ว จะใส่ให้เป็นคนบ้าแหวนนะอ่ะ ดูกันให้สุดๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน อาจจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจก็คือไปกดสั่งกันได้นะคะ ราคาไม่แพงแต่ละอย่างเนี่ย ก็คือมันมีหลายราคามาก แต่ก็คือเดทเมื่อกี้นะคะ เดท100 เดียวเท่านั้น แต่เนื้อผ้าคือดี ดีจริงๆ ฉันจะใส่ยังไงให้มันครบ คือแหวนอันนี้นะคะ มันปรับได้ โอเค โชโง่อีกแล้วอะ detail คล้ายกัน ถ้ามองเห็นนะ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ detail คล้ายๆกันเลย อันนี้ทั้งหมด 8 วงนะคะ เดี๋ยวมาดูอันที่เหลือ ว่ามันเป็นแบบไหน อันนี้มันมีสีให้เลือกด้วยนะทุกคน มันไม่ได้มีเฉพาะสีทองอย่างเดียว ก็มันจะมีทั้ง มันมีสีดำสีเมทัลลิกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ อันนี้ก็จะเป็น5วงที่เหลือนะคะ อันนี้นิ้วชี้ใส่อยู่สองแบบ ก็จะเป็นเกลียวๆหมดเลย เป็นเส้นๆ อันนี้ก็แบบนี้ก็สวยดีนะคะ ชอบอันเนี้ย นี่ มันจะมีอันนี้ detail แบบเล็กๆเกินเนี่ย ให้ดูเต็มๆวง มันจะเป็นประมาณนี้ ก็ของที่สั่งมาทั้งหมดก็จะมีแค่นี้นะคะ ก็คืออันนี้นะคะ ใช้เวลาส่งเนี่ยไม่แน่ใจว่าใช้เวลาเท่ากับคนอื่นหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็น ไม่เกิน1อาทิตย์ อันนี้ก็คือเร็วเร็วนะทุกคน อันนี้ก็คือ4วันถึง แต่ของบางคนเนี่ยอาจจะเป็นประมาณ5 ถึง 8 วันแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ขนส่งเขาส่งให้นะคะว่า กี่วันถึงแต่เนี้ยตอนแรกอะคิดว่าจะถึงประมาณ วันที่ 9 วันที่ 10 อะไรประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือประมาณที่ 4 ของก็คือถึงแล้ว ของทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ ซึ่งในเว็บไม่ใช่สิ ในแอป SHEIN เขาจะบอกว่าถ้าเกิดเราสั่งขั้นต่ำ99 บาทจะส่งฟรีนะคะ ก็อันนี้ก็คือส่งฟรีหมดเลย แล้วถ้าเกิดสั่งประมาณสั่งครบ 500 บาทก็จะมีของแถมให้อีก 1 ชิ้นนะคะ ก็คือให้เราเลือกกันได้นะคะ ว่าเราจะเอาของแถมแบบไหน ก็เดี๋ยวถ้าเกิดรอบหน้ามีคลิปอะไรแบบไหนให้เพื่อนๆได้ดูอีก เดี๋ยวก็จะมา เจอกันอีกในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย